เจริญพรทุกท่านนะ ที่สิงคโปร์มาเลเซีย ประเทศไทย กรุงเทพประเทศไทยที่วัดมาบจันทร์ ทุกท่านนะ เพราะป่าก็คือธรรมชาติ นะป่าไม้นี่คือธรรมชาตินะ พระพุทธเจ้าก็พระองค์ ประสูติ ที่ป่า ตรัสรู้แสดงธรรม เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานก็อยู่ในป่า นี่ก็ธรรมชาติ สมัยนี้เขาก็ลองมีเครื่องมือไปพิสูจน์เหมือนกันว่า ตามต้นไม้ใหญ่ๆ ก็จะมีพลัง นะของต้นไม้คือพลังของมีความมีชีวิตความสดชื่นนะแผ่ขยายออกมา แล้วเรียกว่าเป็นออร่า ของสิ่งมีชีวิต งั้นต้นไม้ใหญ่ๆก็ยังมีพลังแห่งความมีชีวิตนี่ ขยายออกมาอย่างกว้าง เมื่อไปภาวนา อยู่ใต้ร่มไม้ จึงทำให้สงบได้ง่ายขึ้น นั่นตอนนี้ถึงแม้ว่าเราไม่มีโอกาสไป อยู่ในร่มไม้อย่างนั้นแต่พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ในเรือนว่าง นะในเรือนว่างในถ้ำ อย่างนี้เป็นต้น พวกเราตอนนี้ก็มาปฏิบัติกัน ก็มันก็อยู่ในเรือนว่าง ทุกๆคน ตั้งใจทำจิตให้สงบ ก็มันก็อยู่ในเรือนว่างละ ก็กำหนดสติของเราให้ต่อเนื่อง งั้นก่อนที่เราจะทำจิตให้สงบนี้ เราก็ระลึก ถึงพระคุณ ของสมเด็จพระสัมมา สัมพุทธเจ้า ที่พระองค์นั้นมีพระมหากรุณาธิคุณ อันกว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดหาที่ประมาณไม่ได้ นะพวกเราที่จะเข้าใจ ในแนวทางปฏิบัติ การดำรงชีวิตของเราเพื่อให้ ถึงพระนิพพาน ก็ด้วยบารมีของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ได้สร้างมาแล้ว ให้เราระลึกถึงพระคุณของท่าน เพื่อให้จิตของเรานั้นสงบ เมื่อเราระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าชนี้เป็นอารมณ์แล้วนะ ต่อจากนั้นไป เราก็มาระลึกถึงความดี ที่เราได้ทำกัน ความดีที่เราเคยให้ทาน ที่เราเคยสมาทานศีล ที่เราเคยทำบุญทำทานกันมาเนี่ย ให้เราคิดถึง ความดีที่เราได้ทำนั้น เพราะเมื่อเราได้ทำทานแล้ว จิตของเรามีความเบิกบาน มีความสดชื่น มีพลัง ทำให้ใจของเรามีพลัง พลังของจิตใจพลังของชีวิต เกิดขึ้นมา เป็นอาหารของใจ เราก็ คิดถึง ความดีที่เราเคยทำนี้ นะบ่อยๆ นะคิดถึงมากๆ เมื่อเรานั่งอยู่ก็ตามเดินอยู่ก็ตาม เราคิดถึงความดีที่เราได้ทำ ทำให้เกิดปีติเกิดความอิ่มใจกลับขึ้นมาได้ ก็เป็นการปฏิบัติสมาธิเหมือนกัน อันนี้ก็จะทำให้ใจของเรา มีความสงบได้ นะชั่วคราวขึ้นมา แล้วเราก็ระลึกบ่อยๆจิตก็จะสงบขึ้นมาอีก ความสงบที่เกิดขึ้นนี้ เป็นความสงบเล็กน้อย ก็จริง แต่ถ้าเราทำบ่อยๆนะ จิตของเราก็จะค่อยๆ พัฒนาขึ้นไป จนมีความสงบมากขึ้น เพราะว่าถ้าเรามาดูลมอย่างเดียว จิตเรายังมีความฟุ้งซ่าน จิตของเรายังมีความนึกคิดปรุงแต่ง กับการงานของเราที่ผ่านมาแล้ว หรือคิดไปในอนาคต นะทุกสิ่งทุกอย่าง ทำให้จิตของเราไม่ได้อยู่ในปัจจุบัน เรามาทำกรรมฐาน ฝึกหัดให้จิตอยู่ในปัจจุบัน แต่เราคิดถึงความดีที่เราได้ทำ อันนั้นเป็นอารมณ์ที่ทำใจให้สงบ เป็นการฝึกจิต อยู่ในอารมณ์ของกุศล เมื่อใจของเรามีอารมณ์กุศลเกิดขึ้น หรือมีความดีเกิดขึ้น มีความอิ่มใจ มีความสุขใจ ที่เราก็ได้มีความเสียสละ คือการให้ นั่นเราก็มีการให้มาแล้ว เมื่อเราให้แล้วเราก็มีความอิ่มใจสุขใจ เกิดขึ้นมา ทั้งให้อภัยทาน ไม่พยาบาทปองร้ายใครด้วย อันนี้แหละ จิตของเราก็มันก็เป็นจิตที่มีชีวิต จิตของเรามีความสดชื่น ก็ทำให้ร่างกายนี้สดชื่นไปด้วย ด้วยความดี เราก็หมั่นสร้างหมั่นฝึก อบรมจิตของเราอย่างนี้ให้ต่อเนื่อง ในที่สุดแล้วเราก็จะมาเห็นลมหายใจเข้าลมหายใจออกได้อย่างชัดเจน เราก็กำหนดลมหายใจต่อไปได้ เพราะความฟุ้งซ่านความคิด มันน้อยลงไปแล้ว นะแล้วก็มากำหนดลมหายใจ หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ เมื่อเราได้ ทำความสงบแล้วมีสติอยู่กับลมหายใจอย่างนี้ มีความอิ่มใจมีความสุขใจ สมาธิเกิดขึ้นมาแล้ว กายเบาจิตเบาเหมือนเรานั่งลอยอยู่กลางอากาศ ที่มีปิติเช่นว่าขนลุกขนชัน ขนพองสยองก้าว กายนี้ขยายใหญ่ไปสูงขึ้นไป จนว่าความรู้สึกที่มีร่างกายนี้ไม่รู้เลย ใจก็ว่างเหมือนกับนั่งอยู่กลางอากาศ นะความสงบของใจเกิดขึ้นละ เมื่อสมาธินี้เกิดขึ้นมาแล้วธรรมชาติของเขาจะค่อยๆ แปรเปลี่ยนไป ตรงนี้ ให้เรา นำจิตของเราที่มีกำลังความสงบมาพิจารณา มาค้นคว้าหาความเป็นจริง สิ่งที่เรายึดถือว่าตัวเรา ของเรา เมื่อจิตของเรามาพิจารณาจะเห็นว่ามันไม่มีเราไม่มีของของเรา ใจของเราก็จะว่าง จากความยึดถือได้ชั่วคราว เราก็เห็นได้ว่าวิมุตติความหลุดพ้น ชั่วคราวนั้นใจของเรามีความอิ่มใจสุขใจ เกิดจากความปล่อยวางในความยึดถือเป็นอย่างไร อันนี้ในบางครั้งว่า เรา อาจจะสงบบ้าง จิตสงบแล้วเราก็พิจารณาเห็นได้ ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเป็นความว่าง ใจเราสัมผัสกับความว่างสัมผัสกับนิพพาน เราก็จะรู้ว่าชีวิตนี้คืออะไร ชีวิตนี้ก็คือความสดชื่น จิตที่เราได้เห็นพระนิพพานเห็นความเป็นจริงนี้ยิ่งจะมีความสดชื่นมาก เห็นร่างกายนี้มันเป็นธาตุ นะมันไม่ใช่ตัวตนเป็นความว่างจิตจะมีความสดชื่นอย่างมหาศาล ทีเดียว เรียกว่าเราเห็นแล้ว เห็นทางที่เราจะไม่ตายแล้ว ปกติเราตายกันอยู่บ่อยๆเพราะเมื่อเรามีความโลภความโกรธความหลงจิตของเรามันก็ตาย แต่เมื่อจิตของเราละความโลภความโกรธความหลงได้ จิตของเราก็อยู่เหนือตาย เหนือสุขเหนือทุกข์ เราเห็นทางแล้วก็มีความอิ่มใจ ปีติใจ มีศรัทธา ที่จะปฏิบัติ มากขึ้น ก็นี้ในบางครั้ง ภาวนายังไงก็ไม่สงบ นะ ครูบาอาจารย์ก็มาสอนให้เราสวดมนต์ สวดมนต์มากๆการที่เราสวดมนต์มากๆมีสติ กับการสวดมนต์นี้ จะทำให้ใจสงบได้ ซึ่งในบางครั้งที่อาตมาได้ปฏิบัติภาวนา บางครั้งจิตของเรามันวุ่นวายมากทีเดียว ก็ นั่งสมาธินึกถึง นะพระปาติโมกข์อย่างนี้ก็เป็นบทสวด พระปาติโมกข์ท่องบนพระปาติโมกข์เอาสติมาอยู่กับการสวดพระปาติโมกข์ อารมณ์ที่เราวุ่นวายในใจ ก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆ ในที่สุดจิตก็สงบกายเบาจิตเบา ใจก็ว่างจากอารมณ์ได้ ชั่วคราว นี่อานิสงส์ของการสวดมนต์ ทำให้จิตของเราสงบได้ง่ายขึ้น เพียงลำพังว่าเราจะไปกำหนดให้สงบเลยนั้น ยังไม่ได้ เราก็จะต้องมาสวดมนต์นะก่อน นะพอสมควร นี่จะได้สนทนา ทำกันบ้างนะ ที่ NDR มีอะไรจะ ถามบ้างถึงหลักของการปฏิบัติ หลักของชีวิตในชีวิตนี้คืออะไร เราอาจจะมีความเข้าใจดีขึ้น
ไม่มีคำถามครับหลวงพ่อ อนุธรรมชิตราม
With respect to the earlier advice by Tan Ajahn regarding
โอกาสครับที่อาจารย์สอนให้สวดมนต์ตอนที่จิตไม่ สงบยากนะครับก็ในฐานะเป็นโยมก็คงจะไม่ได้ท่องบทสวดหลายบทนะครับคงจะมีแค่ 2-3 บทอะไรที่จะท่องแล้วที่จำได้คือควรจะสวดบทที่เราจำได้แค่ 2-3 บทอย่างนี้แหละครับ
ใช่ใช่
ซ้ำๆครับ
ใช่สวดอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโน บทพาหุงอย่างนี้นะก็สวด หนึ่งจบสองจบสามจบมีสติ เมื่อเรามีสติอยู่ สวดไปสวดไปแล้วก็จิตของเราเริ่มจะนิ่งทีละน้อยละน้อย ปกติชอบสวดมนต์บทไหนล่ะชอบบทไหนโยมเสียง
ก็อิติปิโสหรือสวดธรรมเช้าเย็นครับ
เราสมมติเราสวดอิติปิโสเรา เคยไปสวดที่ใต้ต้นพระพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนี้เราก็คิดถึงจุดนั้นด้วยก็ได้นะ ในจุดนั้นเราประเทศอินเดียรู้สึกเราเกิดปิติมากเราสวดแล้วเราก็ระลึกไประลึกถึง ก็ทำให้จิตสงบได้ง่าย
หมายถึงว่าระลึกถึงที่ด้วยใช่ไหมครับ
ระลึกถึงสถานที่โดยกระดาษนึกถึงภาพขึ้นมา
ครับเขาพูดถึงหมอเขาให้ที่ท่านอาจารย์เทศอาทิตย์ที่แล้วครับให้หมอไปฟังครับ
ลองฟัง มันเป็นยังไง
แล้วเขาถามคนนั้นถามหมอถามว่าเจ้าว่าองค์นี้สอน อะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ตอบว่าก็สอน หลัก ธรรมที่พระพุทธเจ้าสอน เหมือน ความ ของอนิจจังของชีวิตหรืออนิจจังของร่างกายเหมือนธรรมชาติแล้วก็เขาก็กำลังดู อยู่ในสวนครับกำลัง คุยในสวนครับก็เหมือนธรรมชาติใน เป็นดอกไม้ต้นไม้อะไรอย่างนี้หรือสัตว์มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แล้วก็ หมอคนนั้นเข้าใจว่ามันไม่เที่ยงแล้วก็เข้าใจใช่เราอยู่ที่นี่แบบ ชั่วคราว แล้วเขาก็เหมือน ถามเรื่องที่พระให้พรอันนี้หมายถึงว่าอะไร เขาตอบว่าอันนี้คือเขาหวังเรามีความสำเร็จ แล้วก็ สิ่งที่เราอยากได้ขอให้สำเร็จเขาอยากได้อะไร แล้วก็หมอตอบว่าเขาอยากได้ ความสงบที่แท้จริง แล้วก็เขาถามว่า เจ้าอาวาส องค์นี้ชื่ออะไร บอกว่าอาจารย์อนันต์บอกว่าอนันต์หมายความว่า สงบที่แท้จริงใช่ไหมอะไรอย่างนี้แล้วเขาสนใจมาฟัง ที่เทศสกาย คราวนี้ด้วยครับ ก็เขาจะให้ไปฟังครับ อาทิตย์หน้า
แสดงก็เข้าใจถูกต้องแล้วล่ะว่า ชีวิตนี้เรามาอยู่เนี่ยก็เป็นเพียงชั่วคราว เป็นของที่เรายืมเข้ามาวันหนึ่งก็เขาจะมาทวงของคืนจากเราไป <coughs> มันชีวิตนี้เราได้มาจากโลก โลกเขาก็จะมาทวงคืนไปเรื่อยๆทีละน้อยละน้อย ในที่สุดก็ต้องคืนไปหมด ในชีวิตร่างกายเนี่ย เราไม่ใช่จะอยู่ได้นานในโลกนี้ แต่ว่าเราต้องการความสุขที่แท้จริง พบกับความสุขที่แท้จริงนั้น เราก็ต้องเดินปฏิบัติด้วย เพราะพระพุทธเจ้าเป็นเพียงผู้บอก นะ ภาษาวกก็นำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาบอกให้ เราจะต้องเดินไปเอง ถ้าเราไม่เดินไปเองเราจะไม่ถึง ถึงความเป็นพุทธะ แต่ถ้าเราเดินไปปฏิบัติไปตามทางนี้ ฝึกจิตของเราให้นิ่งสงบพิจารณา เห็นทุกอย่างเป็นอนิจจังแล้วเราจะ รู้จะเห็นซึ่งความเป็นจริงจะรู้ความเป็นจริง และจะเข้าสู่ความเป็นพุทธะ ได้ด้วยตัวเอง แต่ไม่ได้เกิดจากการอ้อนวอน เกิดจากการปฏิบัติ
เขาขอบพระคุณที่ท่านอาจารย์ช่วยสอนช่วยแนะนำเรื่องความหมายของชีวิตแล้วก็ถามเรื่องที่ท่านอาจารย์ถาม พวกเขาให้พิจารณารู้สึกอย่างนี้ก็จะมีประโยชน์เขาได้ประโยชน์เยอะที่เขาคุยกับหมอเขาได้ประโยชน์ด้วยแล้วเขาตอนที่เขา หลังจากคุยกับหมอไปนั่งสมาธิก็รู้สึกจิตก็สงบลง มากนะครับแล้วสงบแล้วก็มีคำถามขึ้นมาลมหายใจอันนี้คืออะไร เป็นเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แล้วเขามีความรู้ว่าอ๋ออันนี้มันจะเป็นการทำงานของปอด แล้วก็มันอากาศมันออกมามันจะเป็นแบบทำงานของร่างกายอะไรอย่างนี้ครับ มันไม่ใช่เราอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกก็ มีความรู้อย่างนี้ก็รู้สึกก็จิตก็สงบอะไรอย่างนี้
การรู้อย่างนี้เรียกว่าเนี่ยเป็น ปัญญาเกิดขึ้นจากการ ภาวนาหรือเกิดจากจิตสงบ ทีแรกเราก็คิดนะเราได้ยินแล้วเรามีความคิด ต่อมาเราภาวนาแล้วจิตสงบขึ้นมา เกิดคำถามขึ้น มีคำตอบเกิดขึ้นมา เราหายสงสัย จิตของเราก็ว่างก็สงบ ตรงนี้แหละเป็นการทำลายตัวตนลงทีละน้อย ถ้าเกิดอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆเข้าในสุดจิตรวมเข้ามา จะสามารถทำลายตัวเราตัวเขาได้เด็ดขาดเลยเราจะเรียกว่าเห็นธรรมะอย่างแจ่มแจ้งเราจะเห็นพุทธะ อันนี้เราเริ่มที่จะเห็นพุทธะแล้ว ก็ให้เราพยายามทำไป นะฝึกหัดปฏิบัติอย่างนี้ให้ต่อเนื่อง วันหนึ่งเราจิตรวมเมื่อไหร่เราก็จะเห็นมันนั้น
อยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำถ้าเกิดคนในเมืองมีเวลาสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยครับ จำเป็นว่าจะต้อง สวดมนต์ก่อนนั่งสมาธิ หรือเปล่าครับแล้วถ้า
ต้องสวดมนต์ก่อน
มีเวลาน้อยสวดมนต์อย่างเดียวก็ยังดีกว่านั่งสมาธิที่ ไม่สงบหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
ก็ต้องสวดมนต์ซะก่อน เพราะว่า เราวุ่นวายไปทั้งวัน เราจะมานั่งเลยจิตมันจะไม่อยู่นะไม่สงบเราก็สวดมนต์ระลึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน ทั้งที่อาตมาอธิบายเบื้องต้น ลองระลึกถึงท่านน้อมจิตไปถ้าเราไม่ได้สวดอิติปิโสเราก็น้อมจิตไป ว่าพระองค์มีความบริสุทธิ์ พระองค์มีพระมหากรุณาธิคุณพระองค์มีเมตตามีปัญญาชนะกิเลสได้ นะเราก็จะน้อมบูชาพระองค์ในการปฏิบัติ เรานึกเป็นภาษาของเราเองก็ได้ถ้าเป็นคน รู้ภาษาอังกฤษเราก็นึกภาษาอังกฤษเราเป็นคนไทยก็นึกภาษาไทยก็ได้ แล้วก็น้อมจิตมาก็อาจจะสงบ ถ้าสงบแล้วเราก็ดูลมหายใจต่อไป แล้วอย่างนี้แล้วยังไม่สงบก็คิดถึงความดีระหว่างที่เราเคยได้สร้างมา ทำบุญทำทานทำบุญกุศล ที่ไหนสุขใจเราระลึกก่อน จิตของเรามัน ฟุ้งซ่านน้อยลงแล้วก็ให้ดูลมหายใจ
ถ้าสวดมนต์เสร็จแล้วหมดเวลาไม่ได้นั่งต่อครับอาจารย์
ก็อาจจะสวดสักประมาณ10 นาที15 นาทีแล้วก็นั่งสมาธิต่อ ประมาณนี้ การสวดมนต์นี่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการภาวนานะ บางครั้ง เราอยู่ในโลกมีการแข่งขันอะไรกันอย่างนี้ การสวดมนต์นี้ก็ช่วยได้ นะเอาชนะ ในการแข่งขันนั้นได้ ถ้าเราตั้งใจสวดให้สงบ มีในพระสูตรมาเหมือนกันว่า เทวดา นะ เทวดาคือพระอินทร์พระอินทร์พร้อมทั้งบริวาร อยู่ชั้นดาวดึงส์ อสูรนี้อยู่ชั้นต่ำลงมา สมัยก่อนก็บอกว่าอสูรนี้เคยอยู่ชั้นดาวดึงส์มาก่อน แต่ว่ามัวแต่เมาสุรา เมื่อพระอินทร์ไป สร้างบารมีแล้วไปเกิดขึ้น ที่ดาวดึงส์นั้น จึงต่อสู้กันจับอสูรนี้โยนลงมา ใน ภพชั้นต่ำกว่า คราวนี้อสูรก็คิดถึงก็อยากจะไปรบไปชิง พื้นที่ที่ดาวดึงส์ ก็ไปสู้รบกันอสูรก็มีกำลังมาก จะแพ้ละพระอินทร์พร้อมบริวารจะแพ้ละ แต่พระอินทร์นี้ก็เคารพในพระพุทธเจ้า ก็จะมี ธงชัย นะคิดถึงพระพุทธเจ้า ความกลัว ความหวาดหวั่นสะพัน สะเพริงกลัวต่างๆหายไป ก็สามารถรบชนะ อสูรได้
มีได้ยินข่าวว่าที่ชนะ ในอะไร นั้นมีที่เป็นเจ้าของไทยครับ
เลสเตอร์ซิตี้ ทีมเลสเตอร์ซิตี้คิงพาวเวอร์
แล้วก็ได้ยินมาจากที่สวดมนต์มีพระมาสวดมนต์อะไรอย่างนี้ด้วย จะมีพลังของสวดมนต์
ใช่ พามาสวดมนต์บททชักขะปริตตะ บทสวดมนต์นี้ก็คือบทสวดที่ พระอินทร์สู้กับอสูร และชนะอสูรได้โดยคิดถึงพระพุทธเจ้าในบทสวดนี้แหละ พระท่านก็เลยไปทำพิธีสวดมนต์บทนี้ให้เพราะมีคนถามว่า หลวงพ่อไปสวดมนต์บทไหนถึงชนะได้ อาตมาสวดบทมนต์ ที่เอาชนะสงครามได้ เป็นบทนี้แหละเพราะการเล่นฟุตบอลกันก็เหมือนการทำสงครามเหมือนกันนะ เห็นได้ว่า นะ การสวดมนต์นี่ทำให้นักเตะก็มีกำลังใจขึ้น ก็เลยประสบความสำเร็จซึ่ง โอกาสที่จะได้ชนะมันน้อยมากอ่ะ 5,000 ต่อ 1 แต่การมาเป็นแชมป์ของเขาได้เนี่ยมันก็ ต้องมีแรงบันดาลใจต้องมี ความศรัทธาอะไร หลายอย่าง เรื่องของบุญด้วย เจ้าของสโมสรนี้ก็รู้สึกนักเตะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยกลับมาเมืองไทยก็พยายามทำบุญทำทานมากเลย นะอธิษฐานจิต ขอให้สำเร็จด้วย ก็หลายๆอย่าง ทั้ง ทำให้ การที่เขา บริหารฟุตบอลนี้ก็สำเร็จมาได้ ในการควบคุมอารมณ์ด้วยเหมือนกัน เขาจะเป็นคนที่ถึงจะแพ้ ก็ไม่เคร่งเครียดมากทำให้สตาฟโค้ช ทำให้นักฟุตบอลนี้ นะ ไม่เกิดความกดดันจึงเล่นได้ดี ก็คือมีธรรมะนั่นเองอะ โดยเฉพาะ พระสงฆ์ไปพรมน้ำมนต์ ไปสวดมนต์ให้กำลังใจทุกสิ่งทุกอย่างเลย อันนี้ก็เป็นอัศจรรย์ในบารมีของพระพุทธเจ้าทีเดียว
นะครับ อานิสงส์ของบทสวดแต่ละบทมันมีอานิสงส์ต่างกันใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ต่างกัน
เช่นบางบทช่วยในเรื่องของรักษาสุขภาพบางบทช่วยในเรื่องของชัยชนะอะไรอย่างเมตตาอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
ถูกต้องต่างกัน
แล้วมีผลกับเหมือนอย่างฝรั่งอย่างเงี้ยครับเขาอาจจะไม่รู้หรือว่ายังไม่ได้ศรัทธาอย่างเงี้ยครับมันได้ผลด้วยไหมครับอาจารย์ครับ
ก็ได้ผลเพราะว่าพระไปสวดให้ นะเขาก็เชื่อยังไงคนเราก็เชื่อว่าต้องการที่จะสำเร็จก็เป็นกำลังใจไง ก็จิตใจของเขาก็มุ่งมั่น นะอานิสงส์ที่พระท่านสวดด้วยความมุ่งมั่นด้วยมันจะทำให้ ความสามารถที่อยู่ในตัวเองที่มีอยู่แล้วเนี่ย สามารถเอาออกมาได้ ว่าคนเรานี่มีความสามารถมากแต่เอามาใช้แค่ไม่ถึง 5% เพราะฉะนั้นสิ่งที่ อยู่ในจิตของเราลึกๆทุกคนสามารถจะทำได้เนี่ย ไอ้ตัวนี้แหละเป็นแรง กระตุ้นให้ มีพลังขึ้นมา ทำให้เขาสำเร็จได้ นั่นก็เรื่องบทสวดนี่แหละนะบทสวดหรือพระเครื่องนี่รุ่นไหน ช่วยเราได้บ้างนะ คราวนี้ ลูกศิษย์เป็นพระฝรั่งก็มีปัญญา ก็ถามว่าท่านอาจารย์ครับ ผมจะไปประเทศอินเดีย แล้วได้ข่าวว่ามันมีขโมยเยอะ มันลักขโมยเก่งมากนะคนที่ยากจนน่ะ ท่านอาจารย์มีพระเครื่อง รุ่นไหนกันขโมยไหมครับ อย่างไรถามนี่ เดี๋ยวนะแล้วก็จะ ให้พร ท่านโยมนะ